สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านบาร์บี้กันนะคะ ก็ เราไปชมห้องแรกกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างค่ะ ห้องแรกก็คือห้องครัวนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ โอ้ยแป๊บนึงนะคะ เพราะมันใกล้กินมากเลยค่ะ นะคะ ก็ จะมีตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นเปิดได้นะคะ ก็จะ มีขนมอะไรมั่วๆนะคะ ก็เราไม่อยากเอานะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นนะ นะคะ นะคะอันนี้เราถ่ายมั่วๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เป็นห้องครัวนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นเป็นหม้อนะคะ ตรงนี้เป็นหม้อนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหม้อนะคะ อันนี้มีช้อนนะคะ อันนี้มี อันนี้เป็นส้อมนะคะ อันนี้เป็นมีดนะคะ นะคะ ตรงนี้ก็จะเปิดแสงไฟได้ค่ะ นี่นะคะแต่โอ้ยขอบคุณค่ะก็เปิดมาก็จะมีไก่นะคะ เราใส่ไก่เอาไว้ นะคะขอเก็บแป๊บนึงนะคะ ค่ะ ก็เก็บเอาไว้ตรงนี้ค่ะ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไมโครเวฟนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ นะคะเป็นไมโครเวฟนะคะ เดี๋ยวเราให้ดู ตรงนี้ก็จะนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเปิดได้ นะคะเป็นไมโครเวฟสวยๆ นะคะ เป็นไมโครเวฟสวยๆแล้วก็ปั่นได้นะคะ ตอนนี้เราไม่ใส่ถ่าน ก็ใส่เอาไว้นะคะเดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นห้อง เป็นห้องนะคะ ก็จะเป็นล้อค่ะ เป็นเก้าอี้ ค่ะ เป็นเก้าอี้เหมือนกันค่ะ เป็นเก้าอี้นะคะ เก้าอี้ของบาร์บี้ นะคะ ก็ก็จะมีเก้าอี้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะมีแฮมเบอร์เกอร์ มีต้มยำนะคะ ก็มีต้มยำ มี ฮอทดอกนะคะ ก็มีก็จะเป็นแซนด์วิชไอติมโค้กค่ะ ก็อะไรคะ ไม่รู้จักชื่อพ่อจำไม่ได้แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขวดน้ำของบาร์บี้ที่บาร์บี้กินน้ำอัดลมนะคะอันนี้ก็เป็นน้ำอัดลม อันนี้เป็นกล้วยค่ะ นะคะ เป็นกล้วยเดี๋ยวให้ดูนะคะ ค่ะ ข้างหลังก็เหมือนจริงค่ะ แล้วก็เป็นเค้กค่ะ เป็นของญี่ปุ่นนะคะ ที่เราได้มานะคะ ก็จะมีแค่นี้นะคะ ก็เราไปดูกันต่อไปห้องต่อไปเป็นห้องซักผ้านะคะมีอันเดียวนะคะ นะคะเป็นเปิดได้ค่ะ ก็หมุนไม่ได้ค่ะ เพราะเราไม่ใส่ถ่านในนั้นนั่นค่ะ ก็ไปชมห้องต่อไปกันเลยห้องต่อไปเป็นห้องของคุณน้านะคะห้องคุณห้องคุณน้าก็จะมีทีวีนะคะ ค่ะเป็นทีวีเล่นเกมอะไรปกติค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นหนึ่งเหมือนจะแตกแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรถเข็นนะคะ นะคะเดี๋ยวเรามันก็จะปรับได้นะคะ นะคะ แล้วก็ก็จะมีข้างในก็จะมีขวดนมค่ะ เอาให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ นะคะก็จะมีขวดนม อันนี้เป็นป้าปูเสือนะคะ อันนี้เป็นเด็กเล็กเป็นเบบีนะคะ ถอดชุดได้ นะคะก็จะเป็นตรงนี้เป็นที่นอนค่ะ ก็จะมีแอร์ด้วยค่ะ แอร์เป็นตรงนี้ค่ะ แล้วก็ก็จะมีคุณน้านะคะเป็นลูกของ นี้ค่ะ นะคะก็จะเป็นเตียงบาร์บี้นี่เป็นหมอนนะคะ คุณน้าก็ดูทีวีอยู่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น มีป้ามีผ้าปูเสือไว้ให้ เขาแต่งให้บาร์บี้แต่งหน้านะคะ นะคะก็จะมีหมวกนะคะให้คุณน้าใส่แต่ว่าคุณน้าใส่ไม่ได้ค่ะก็จะมีคอมพิวเตอร์ ที่เราทำค้างไว้ที่เราไม่ได้ทำค่ะคอมพิวเตอร์เราไม่เปิดให้ดูนี่ก็จะเป็นหวีที่หวีนะคะ เป็นหวีค่ะนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะเป็นกิ๊บของ My Little Pony เป็นหวีเป็นของ My Little Pony นะคะนี่เป็นของ My Little Pony เราเอามาทำนะคะ แป๊บนึง ค่ะกิ๊บนี้มันหายาก ค่ะ ก็จะมีกิ๊บของ My Little Pony ก็จะมีกิ๊บของ My Little Pony ค่ะ นะคะก็จะมีหวีด้วยค่ะเอ้ยแป๊บนึงนะคะเป็นมีผมนะคะ ก็จะมีนะคะ เป็นหวีนะคะเราไม่ให้ดูที นะคะก็ไปดูห้องต่อไปกัน ว่าจะมีห้องต่อไป เป็นห้องนอนของบาร์บี้เหมือนของคุณน้าค่ะ ก็ จะ มีที่เป็นตื้อตื้อตื้อนะคะ เป็นให้เขาฟังเสียงนะตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นทีวี นะคะตรงนี้เป็นที่ก็เป็นที่กดนะคะ นะคะ อันนี้เป็นบาร์บี้ค่ะเล่นโทรศัพท์อยู่ค่ะโทรศัพท์ก็เป็นข้างในอย่างนี้ค่ะ เขาเป็นคนทำงานนะคะก็จะมีผ้าห่มอันนี้เป็นของเขาเลยค่ะ อันนี้ก็กางเกงของเขาก็ก็จะมีตรงนี้ค่ะ <laughs> น่าอายไปหน่อยนะคะ ก็นางบาร์บี้นางเงือกค่ะ นะคะ ก็เขาจะหักง่ายนะคะอันนี้เป็นผ้าเช็ดเท้าเดี๋ยวเราให้ดูข้างใน ข้างในเดี๋ยวเราเอาออกมาก่อนนะคะ โอ้ยขอขอโทษค่ะคลิปนี้ต้องกรีดผ้านะคะ นะคะนี้เป็นเปิดได้ก็จะใส่กระเป๋าเดินทางที่เขาซื้อมาจากเซ็นทรัลนะคะ อันนี้ก็กระเป๋าไม่ใช่เป็นของเซตอื่นนะคะ อันนี้เป็นของแท้นะคะไม่ได้เป็นของเซตอื่น เวลาเขาไปกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ นะคะเขาก็เอาไปเลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะอันนี้นี่เขาซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ต เขาเป็นร้านกระเป๋าซูเปอร์มาร์เก็ตอันนี้เป็นกระเป๋าบาร์บี้ของแท้ค่ะ นะคะเป็นของแท้ เป็นเซตบาร์บี้เขาซื้อจาก นะคะเขาซื้อจากเออเดี๋ยวให้ เป็นเขาซื้อจากกรุงเทพค่ะ นะคะ เขาก็เป็นกระเป๋าเดินทางเหมือนกันค่ะ ทีนี้ก็จะเก็บพวกบัตรของบาร์บี้มันมีเยอะก็เลยออกไม่ถูกเลยค่ะ นะคะตรงนี้ก็จะเป็น ห้องข้างบนก็จะมีบาร์บี้กันนะคะ ก็มีเอลซ่านะคะเดี๋ยวเราให้ดูเตียง เป็นลายนะคะเป็นหมอน นะคะเราให้เขา ก็จะมีแอร์ด้วยค่ะ นะคะ นี้เป็นบาร์บี้สองตัวนะคะ ที่มีหมอนเนี่ย ก็ก็ตรงนี้คือเลยค่ะตรงนี้ก็จะมี iPad นะคะ iPad นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ที่ทำเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กค่ะแต่ว่าเราทำ หายไปแล้วค่ะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าค่ะ มีอ่างล้างหน้าด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้าค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นขัน ขันอยู่ตรงนี้ค่ะแบบวับมากแล้วก็ก็จะมีชักโครกนะคะเดี๋ยวเรา นะคะ เป็นโถส้วม นะคะ นะคะเป็น ถ้าเราอยากให้มันเป็น ที่มันเป็นกระจุกนะคะเราก็ทำอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ อ่างล้างหน้าได้ค่ะ ตรงนี้เราไม่มีอ่างล้างหน้าเราก็ทำอันนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสบู่นะคะ เป็นสบู่เราให้ดู ก็ขอขอโทษนะคะ นะคะก็จะมีสบู่นะคะ สบู่นะคะ เก็บไว้ตรงนี้อันนี้เป็นที่อาบน้ำนะคะ ที่อาบน้ำก็จะเป็นอ่างนี้ ให้ดูชัดๆนะคะ ตรงนี้ก็จะหมุนได้ ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ ตรงนี้เอาถอดออกได้ค่ะ ก็ฝักบัวเลยค่ะ เป็นเซตอย่างนี้เลยค่ะ เป็นไม่ใช่เซตของบาร์บี้นะคะ เป็นของเด็กเบบีนะคะ นะคะตรงนี้เป็นที่อาบน้ำอย่างไม่อายโป๊ นะคะ ตรงนี้เอาไว้ทำไมให้บาร์บี้หายใจออก ค่ะอันนี้ก็เป็นลายเอลซ่ากับอันนานะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มี ผ้าเช็ดตัวนะคะ นี่เป็น นี่เป็น เออโต๊ะค่ะ วางผ้าเช็ดตัว นะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ อันนี้เป็นเตียงนอนแบบว่าลายสวยนะคะ อันนี้เราให้ดูนะคะเป็น ผู้ชายนะคะอันนี้เป็นผู้หญิงค่ะเป็น นะคะ นะคะ นะคะคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์น้องไอซ์น้องจีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย